นางตานีหรือพายตานี เป็นผีผู้หญิงเช่นเดียวกับนางตะเคียน นางตานีจะสิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยตานี อย่างไรก็ตามไม่ใช่ต้นกล้วยตานีทุกต้น ที่จะมีผีพายตานีสิงสถิตอยู่ ต้นกล้วยตานีเป็นที่สิงสถิตของพายตานีเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่คนรุ่นเก่า พายนางตานีนี้ว่ากันว่า มีหน้าตาสวย มีกลิ่นตัวหอมไว้ผมยาว ฝ่ามือฝ่าเท้าแดงอ่อนดุจตีนนกพิราบ ริมฝีปากมีสีเหมือนตำลึงสุก ถ้ากล้วยตานีมีลำต้นอวบ พรายนางตานีก็มีรูปทรงท้วม ถ้ามีลำต้นโปร่งเปล่า พายนางตานีก็จะมีรูปทรงฉลวย ด้วยเหตุที่พายนางตานีเป็นผี ชาวบ้านจึงไม่กล้าปลูกกล้วยตานีไว้ใกล้เรือน แม้จะปลูกไว้ใกล้เรือน ถ้าจะตัดเอาใบตองไปใช้ ก็ห้ามไม่ให้ตัดเอาไปทั้งใบ ต้องเจียนเอามาแต่ใบตองเท่านั้น หรือไม่ก็ต้องหักก้านเสียก่อน เพราะถ้าตัดเอาเข้ามาในเรือนทั้งใบ ถือว่าเป็นลางร้าย จะมีใครในบ้านนั้นตายลงในไม่ช้า ทั้งนี้เห็นจะเนื่องจากคติเดิมที่ใช้ใบตองกล้วยตานี3ใบรองก้นโลงศพ กล้วยตานีถ้าคราวออกปลี จะมีพิธีพลีพลายนางตานี เครื่องพีมีหัวหมูบายศรีสำรับข้าวหวาน ของหวานก็มีขนมต้มแดงต้มขาว นอกจากนี้ยังมีข้าวตอกดอกไม้ธูปเทียน น้ำหอม และเครื่องหอม มีแป้งกระแจะจันเป็นต้น เอาแหวนและสร้อยทองคำไปคล้องที่วงปีกล้วยเป็นเครื่องประดับ และนำผ้าผืนหนึ่งจะเป็นสีแดงหรือสีอะไรก็ได้ ไปพันรอบต้นกล้วยตานี เป็นต่างว่าได้นุ่งห่มให้แก่พลายนางตานี ขอให้คุ้มครองรักษาคนในบ้านและให้มีลาภ บางที่ นิยมนิมนต์พระสงฆ์ไปสวดทำบุญด้วย บางทีหมอที่ทำพิธี เมื่อเส้นแล้วนำดอกในปีกล้วยตานีไปตากแดดให้แห้ง แล้วบดให้เป็นผงผสมกับผงอิทธิเจ คือผงของดินสอขาวที่ลงยันต์ ซึ่งเขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้สำหรับใช้ไปในทางให้เกิดเสน่ห์หรือเมตตามหานิยม บางทีก็เอาดอกในปลีกล้วยตานีไปใส่ไว้ในตลับสีผึ้งสีปาก ซึ่งปลุกเสกแล้วใช้สำหรับสีปากเพื่อให้เกิดเสน่ห์เป็นเมตตามหานิยมเช่นเดียวกัน เมื่อใช้สีผึ้งนี้สีปากแล้ว แย้มปากพูดออกมาก็มีเสน่ห์ก็ทำให้ผู้ใหญ่มีเมตตา ถ้าเป็นผู้หญิงสาวก็ทำให้เกิดความรักขึ้นมาในทันที ในทางตรงกันข้าม ถ้าผู้หญิงทาสีผึ้งนี้แล้ว เมื่อแย้มปากพูดออกมา ผู้ชายก็จะเกิดความรักขึ้นในทันทีเช่นเดียวกัน กล้วยตานีที่ทำพิธีแล้วออกปลีกลางต้น ก็ถือกันว่ากล้วยตานีนั้นเกิดมีพลายนางตานีขึ้นแล้ว กล้วยตานีที่ออกปลีกลางต้นนี้พวกชายหนุ่มที่ยังเป็นโสดอยู่ ถ้ารู้เรื่องราวเกี่ยวกับนางพายตานี ก็จะไปทำพิธีเส้นเป็นทำนองเดียวกับที่กล่าวมาแล้วข้างต้น แล้วไปที่ต้นกล้วยตานีนั้นในเวลากลางคืนทุกคืน สุดแต่โอกาสจะอำนวยให้ พอไปถึงก็กล่าวคำเกี้ยวประเล้าประโลมพลายนางตานี ต้องตั้งความเพียรไปเกี้ยวจนกว่าพลายนางตานีจะใจอ่อนเห็นอกเห็นใจ แล้วเอามีดเฉือนโคนกล้วยที่มีลักษณะเป็นเหมือนเง่าเอามาก้อนหนึ่ง แกะสลักเป็นรูปผู้หญิงใส่ตลับหรือภาชนะไว้ และต้องเส้นแบบนี้ทุกเช้าเย็น ทำอย่างนี้อยู่หลายๆวัน พลายนางตานีก็จะมาปรากฏร่างให้เห็นในความฝัน เป็นผู้หญิงสาวรูปร่างหน้าตาสวยสดงดงามสมดังใจที่เคยนึกเคยพะวงเป็นจินตนาการมาก่อน แล้วนางก็จะยอมตนเป็นเมียผู้นั้น อันเป็นความฝันอีกเหมือนกัน เมื่อได้นางพรายตานีเป็นเมียแล้วชายคนนั้นจะไปมีเมียอื่นอีกไม่ได้ ถ้ามีก็มักจะเป็นอันตราย ถ้าต้องการจะมีเมียจริงๆก็อาจทำได้โดยการบอกกล่าวขออนุญาตพลายนางตานีที่เป็นเมียเสียก่อน พลายนางตานีเป็นเมียที่ดี เมื่อเห็นสามีซื่อสัตย์ไม่ปิดบังความจริง ก็จะอนุญาตให้มีได้ ซ้ำยังจะช่วยเหลือเพื่อให้การนั้นสำเร็จไปด้วยดีอีกด้วย ไม่มีหึงหวงหรือแยกเขี้ยวหรือร้องไห้ตีโพยตีพายเหมือนเมียมนุษย์ แต่คนสมัยก่อนได้เชื่อว่า ผู้ที่ได้นางตานีเป็นเมียนั้นมักจะมีอันเป็นไป เพราะพลังชีวิตทั้งสองฝ่ายนั้นจะถ่ายทอดซึ่งกันและกัน ถ้านำลัทธิเต๋ามาเปรียบเทียบซึ่งก็คือนางตานีนั้นเป็นผีผู้หญิงซึ่งก็คือพลังหยิน ส่วนผู้ชายนั้นก็คือพลังหยาง นางตานีเป็นพลังผีที่มีพลังหยินที่อ่อนมาก พลังหยางที่อยู่ในผู้ชายที่เป็นมนุษย์จะถ่ายเพื่อให้เกิดความสมดุล แต่การถ่ายทอดพลังชีวิตนั้น จะเป็นอันตรายต่อฝ่ายชายที่เป็นมนุษย์ ดังโบราณซึ่งได้กล่าวไว้ว่า คนอยู่ส่วนคน ผีอยู่ส่วนผี คนกับผีจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ ผลข้างเคียงในการถ่ายทอดพลังชีวิตของฝ่ายชายนั้น จะสังเกตได้จากอาการคือซูบผอมแก้มตอบเมื่อคนอดอาหาร ชาวบ้านมักจะสังเกตอาการนั้นและรู้ทันทีว่าคนผู้นั้นมีเมียเป็นนางตานี ก็จะนิมนต์พระภิกษุ หรือเชิญหมอผีที่มีวิชาอาคมแก่กล้าให้ทำพิธีกรรมให้คนทั้งสองคนแยกจากกัน และอุทิศส่วนกุศลให้นางตานีนั้นไปสู่สุคติ สำหรับความเชื่อเกี่ยวกับการได้นางพลายตานีเป็นเมียนั้น มีความเชื่อกันมากทางภาคใต้ ซึ่งก็มีลักษณะที่คล้ายๆกันกับภาคอื่นๆแต่มีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันเล็กน้อย ความเชื่อของทางภาคใต้ จะมีการเกี้ยวพานางตานีขอเป็นเมีย ถ้านางตานียอมเป็นเมียแล้วจะมาเข้าฝัน และก็มีอะไรกันในความฝัน เมื่อได้เป็นเมียแล้วจะต้องรักนางตานีคนเดียวห้ามมีเมียอื่น แต่ถ้าต้องการที่จะมีเมียมนุษย์ก็สามารถที่จะมีได้ โดยการบอกกล่าวขอนางตานี ถ้านางตานีอนุญาตก็มีได้ แต่ถ้านางตานีไม่อนุญาตห้ามมี ในกรณีที่นางตานีอนุญาต เมื่อมีแล้วต้องทำการยกย่องนางตานีเป็นเมียหลวง และเมียที่เป็นมนุษย์นั้นเป็นเมียน้อย สามารถบอกกล่าวให้นางตานีช่วยในการทำมาหากินได้ ขนาดผียังมีเมียหลวงเมียน้อยเลย นางตาดีเป็นเทวดาชั้นล่างสุดชั้นจตุมหาราชิกา มีวิมานอยู่ในต้นกล้วย ไม่ได้เป็นคนที่ตายแล้วเป็นผี แต่เป็นคนที่ตายแล้วเกิดเป็นเทวดาแต่ว่าบุญน้อยและมีกรรม เลยยังต้องมาเป็นอย่างนี้ เทวดาบางองค์ก็มีวิมานที่จอมปลวกก็มีต้นไม้ใหญ่ๆก็มาก การที่จะมีนั้นก็คงยากเพราะไม่ใช่ผีเขามีบุญพอไม่อดเหมือนผี ชายหนุ่มคนไหนที่จะได้นางตานีเป็นเมีย ต้องตาต้องใจนางตานีจริงๆเขาถึงจะมาอยู่ด้วย เคยได้ยินเรื่องเล่าว่ามีชายคนหนึ่ง ไปมีอะไรกับพลายนางตานีแล้วรักกันมาก จนเพื่อนสังเกตแล้วรู้ได้ว่ามีเมียเป็นนางตานี ไม่ยอมเลิกจนเพื่อนๆกลัวว่าเพื่อนคนนั้นจะตาย จึงรีบไปปรึกษาพระแล้วทำการแยกเขาออกจากกัน ไอ้เขาก็ไม่ยอมจะไปหานางตานีท่าเดียว เพื่อนๆช่วยกันจับมัดไว้ที่ศาลาในวัด แล้วทำพิธีโดยการเชิญนางตานีไปที่อื่น หรือไปจุติใหม่ เพราะคนอยู่ร่วมกันไม่ได้กับนางตานีมันจะมีการถ่ายพลังกัน ดังเรื่องหยินหยางที่ได้กล่าวไปแล้ว เพราะว่าเมื่อหยินอ่อนหยางก็จะถ่ายไปเพื่อให้เกิดสมดุลแต่คนที่เสียไปจะเป็นอันตราย ตัวนางตานีนั้นไม่ได้ดูดเองแต่มันเป็นไปเองตามธรรมชาติ เพราะว่าไม่งั้นก็คงไม่ต้องหาเมียเป็นมนุษย์กันแล้วหาเมียเป็นผีดีกว่าเขาสร้างมาแบบนี้ ในระหว่างที่กำลังทำพิธีแยกกันนั้น ใจทั้งสองสื่อถึงกัน เพราะอยู่ด้วยกันมานาน นางตานีก็เรียกหาแต่ไปไม่ได้ ผู้ชายก็จะไปแต่โดนมัดไว้ก่อนที่วัด ก่อนนางตานีจะไปได้ส่งจิตมาถึงว่าให้เขาโชคดี หากเกิดในชาติต่อไปก็ขอให้เขามาเกิดเป็นคนด้วย จะได้อยู่ด้วยกัน เขาเองก็ไม่อยากเกิดมาเป็นอย่างนี้ ผู้ชายเมื่อได้รับรู้ถึงจิตอันส่งแรงกล้าของนางตานี และรู้ว่าจะจากกัน ความรู้สึกเสียใจที่จะจากกันและไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกไหมเขาก็สงบลงและร้องไห้ถึงเมียที่จากไป อาจเป็นเพราะบุญที่ทำมากันเมื่อชาติก่อนแต่เพราะบุญมีไม่ถึงจึงต้องจากกันมามีเมียเป็นผีในชาตินี้ ในทางพุทธศาสนาไม่ถือว่านางตานีเป็นเทวดาแต่เป็นภูตชนิดหนึ่งที่เรียกว่าโอปปาติกะ จัดเป็นภูตที่เกิดขึ้นขณะร่างกายแตกดับไปแล้ว เรียกง่ายๆว่าเป็นร่างต่อจากวิญญาณที่ไม่ได้ไปในนรก แต่ว่าเกิดเลย และไม่ได้เกิดเป็นคนครับ ถ้าตายไปแล้วเกิดใหม่ในนรกเรียกว่าสัตว์นรก แต่นางตานีเกิดเป็นโอปปาติกะ เป็นภูตที่มีอิทธิฤทธิ์ ในตำราของนักพจน์เต๋าก็มีจารึกของผีนางตานีของจีนเหมือนกันนะครับ ว่าผีนางตานีของจีนนั้นเป็นผีสาวแต่งกายสีแดง มักจะคอยชายหนุ่มอยู่ที่ต้นกล้วย เหมือนกับของไทยเราเลย นางตานีเป็นผีมากด้วยกามราคะ แต่ไม่มีการเขียนไว้ว่าเอาไปเป็นเมียเหมือนไทย สำหรับการที่จะปราบนางตานีจีนได้ คือการขุดต้นกล้วยตานีทั้งต้นเอารากมาทั้งหมดเลยแล้วทำการเผา รวมทั้งสะกดวิญญาณไว้ในต้นกล้วยก็จะสามารถปราบได้แต่ถ้าทำพิธีไม่สำเร็จก็เชิญท่านผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่าน ตัวใครตัวมันนะครับ